What's the word we got? Sensation overflowing means your walls are breaking. You knew yourself like what anybody told you you're the fuse about to blow this party up.
สวัสดีครับอู spin nine ครับ คลิปนี้เนี่ยเรามีหูฟังไร้สายมาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาจากทาง Edifier ครับ ชื่อรุ่นเขาคือ Neobuds Pro นะครับ ตัวนี้มีความครบเครื่องมากเลยนะครับ นั่นก็คือมี ANC ด้วยนะครับ หรือว่าระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ออกกำลังกายเหงื่อออกก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ไมโครโฟนสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนนะครับ มี game mode ด้วยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นโหมดในการลด latency เพื่อที่จะลดการ delay นะครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมเนี่ยก็จะถูกใจหูฟังคู่นี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรามาดูรายละเอียดของ Edifier Neobuds Pro คู่นี้กันครับ เรามาแกะกล่องพร้อมกันนะครับ จริงๆถือว่าเป็นหูฟังที่ให้กล่องมาขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แต่เขามีเหตุผลนะครับว่าทำไมกล่องเขาถึงใหญ่ขนาดนี้ครับ Edifier เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ ปีนี้ก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของแบรนด์เขาแล้วนะครับ ก็มีโลโก้ด้านหน้าที่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีครับ เหตุผลที่กล่องเขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยครับ เราจะเห็นว่ามีดีไซน์มีลูกเล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ บริเวณโฟมกันกระแทกตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เหมือนกับวัสดุซับเสียงนะครับ พวกในห้องอัดเสียงต่างๆ ก็จะคล้ายๆแบบนี้ครับ ตัวหูฟังเองเนี่ยมีความสวยงามอย่างมากที่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ แต่ว่าที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือนี่นะครับ จุกหูฟังหลายสี ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้เปลี่ยนเป็นสีต่างๆ แต่ว่าอันนี้เป็นขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด หก คู่นะครับ ให้เราสามารถเปลี่ยนได้ ไม่รวมกับบริเวณจุกหูฟังที่ให้มาอยู่แล้วในกล่องนี้นะครับ เท่ากับว่ามันเป็นหูฟังไร้สายที่มีจุกหูฟังให้เปลี่ยนมากถึง เจ็ด แบบ เจ็ด ขนาดด้วยกันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากหูฟังไร้สายในตลาดที่ส่วนมากก็จะมีไซส์ S M L นะครับ มากที่สุดที่ผมเคยเจอประมาณ สี่ ไซส์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ เจ็ด ไซส์ไปเลยนะครับ ใครที่เคยลองมาหลายๆรุ่นแล้วก็ไม่พอดีกับหูตัวเองเนี่ย ตัวนี้ต้องมีสักอันหนึ่งที่พอดีกับเราครับ นอกจากนี้นะครับในกล่องครับก็ยังมีซองนะครับสำหรับที่จะพกพาหูฟังตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีมาให้เป็นที่เรียบร้อย มีคู่มือการรับประกันอะไรต่างๆนะครับ พร้อมกับนี่ครับสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C to Type A มาให้หนึ่งเส้นก็เรียกว่าให้มาครบถ้วนแหละครับ ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเขานะครับ ก็คือบริเวณกล่องหูฟังนั่นเองนะครับ นี่เป็นหูฟังที่มีดีไซน์ที่แตกต่างจากหูฟังไร้สายในตลาดพอสมควรเลยนะครับ เราจะสังเกตได้ตั้งแต่ตัวกล่องเลยนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับโลหะด้านบนที่เป็นสีเงินสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ผมว่านี่เป็นดีไซน์กล่องหูฟังที่สวยงามใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เรียบๆนะครับ ด้านหลังชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ที่เก๋มากๆก็คือบริเวณฝาเปิดของเขานะครับ ที่จะเป็นตำแหน่งของไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ สังเกตว่าเนี่ยครับไฟแสดงสถานะจะขึ้นมาเป็นแถบแนวนอนยาวๆอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะกระพริบได้นะครับ แล้วก็มีสีไฟที่บอกสถานะของหูฟังปัจจุบันครับ ตัวหูฟังด้านในตรงนี้เนี่ยก็มีดีไซน์ที่แตกต่างออกไปเช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณก้านหูฟังเนี่ยเขาออกแบบมาในลักษณะของก้านแบนๆนะครับ จะไม่ได้กลมมนแต่อย่างใดนะครับ อันนี้จะเป็นก้านแบนๆอย่างนี้นะครับ พร้อมกับตัวหูฟังนะครับ กับบริเวณจุกนะครับที่เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ เจ็ด ขนาดด้วยกันนะครับ ตัวที่ติดมาในกล่องตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ กับขนาดต่างๆที่ให้มาในกล่องอีก หก ขนาดนะครับ รวมกันแล้วเป็น เจ็ด ขนาดครับสามารถที่จะปรับให้เข้ากับสรีระของหูเราได้ บนก้านหูฟังของแต่ละข้างเนี่ยจะไม่มีปุ่มที่เราสามารถกดได้เลยนะครับ แต่ว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทัชหรือว่าแตะได้นะครับ โดยที่เราสามารถตั้งค่าในแอปพลิเคชัน Edifier Connect นะครับว่าการแตะแบบไหนเนี่ยให้เป็นคำสั่งอะไร หูซ้ายทำอะไร หูขวาทำอะไรตัวเนี้ยตั้งค่าได้อย่างละเอียดทีเดียวครับ และอยากให้สังเกตนะครับว่าที่บริเวณหูฟังเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของไมโครโฟนมากถึง สาม ตัวต่อ หนึ่ง ข้างนะครับ นั่นก็คือ สอง ข้างเนี่ยมีไมโครโฟนรวมแล้วทั้งหมด หก ตัวครับสำหรับ driver ขับเสียงเนี่ยก็มี สอง ตัวต่อ หนึ่ง ข้างเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย Edifier เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อรายละเอียดของเสียงที่ครบถ้วน รวมถึงรายละเอียดของเสียงไมโครโฟนด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้ในการสนทนาเนี่ยก็จะยังฟังได้อย่างชัดเจนด้วยครับ ซึ่งคุณภาพเสียงของหูฟังคู่นี้นะครับเขาได้รับมาตรฐาน Hi-Res Audio แบบ Wireless นะครับ รองรับ codec แอล เอช ดี ซี สามารถ stream เพลงที่ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าร้อย กิกะบิตต่อวินาทีได้นะครับการขับเสียงอย่างที่บอกนะครับว่ามาจาก driver หูฟังข้างละ สอง ตัวครับที่จะแยกออกมาเป็น Dynamic Driver นะครับที่จะเน้นเสียงย่านกลางและเสียงเบสครับกับ driver อีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็น Driver Balance Armature นะครับยี่ห้อ Knowles ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิต Balance Armature หรือว่า บี เอ อย่างมากเลยนะครับตัวนี้จะช่วยให้รายละเอียดเสียงในย่านกลางและเสียงสูงเพิ่มเติมครับภายในเนี่ยยังมี ดี เอส พี นะครับที่เราสามารถปรับ อี คิว ได้ด้วยตัวเองผ่านทางแอปพลิเคชันของเขาพร้อมภาคขยายเสียงแบบ Bi-Amp นะครับให้ความละเอียดของเสียงที่แม่นยำกว่าเดิมครับนอกจากนี้นะครับบริเวณจุกหูฟังที่เขาให้มาเนี่ยรวมถึงอีกทั้ง หก ขนาดที่ให้มาในกล่องนะครับเป็นแบบ germ proof ด้วยนะครับหรือว่าสามารถปกป้องแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองใช้งานกันนะครับผมอยากเริ่มจากความสบายในการสวมใส่ก่อนนะครับจริงๆตั้งแต่ถืออยู่ในมือเนี่ยก็รับรู้ได้แล้วนะครับว่ามันเป็นหูฟังไร้สายที่มีน้ำหนักไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราสามารถที่จะใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักจนมันถ่วงลงมาหรือว่าบริเวณจุกหูฟังเนี่ยก็ไม่ได้ยัดเข้าไปลึกจนรู้สึกอึดอัดนะครับรวมถึงว่าต้องไม่ลืมนะครับว่านี่เป็นหูฟังไร้สายที่เราสามารถเปลี่ยนจุกหูฟังได้ถึง เจ็ด ขนาดนะครับถ้าเกิดเราลองใส่ดูแล้วตัวนี้เกิดอาการไม่พอดีนะครับหลวมไปนิดนึงเนี่ยก็ยังมีไซส์ใหญ่มากขึ้นนะครับให้เราลองใส่ได้นะครับตรงนี้ถือว่าคิดมาดีมากๆจบมากๆนะครับดีกว่าว่าเราเนี่ยดูรีวิวมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับตัดสินใจซื้อมาแล้วแต่ว่ากลายเป็นไม่พอดีกับสรีระหูเราตัวนี้ก็จะตกม้าตายได้เขาป้องกันปัญหานะครับมี เจ็ด ขนาดให้เลือกกันไปเลยครับ ใส่เข้าไปเสร็จเนี่ยท่าทางออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะยื่นออกมาไม่เยอะมากนะครับบริเวณผิวสัมผัสด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแตะเพื่อที่จะตั้งเป็นคำสั่งต่างๆได้ที่เดี๋ยวผมจะพาดูในแอปพลิเคชันต่อไปครับทีนี้เพื่อการใช้งานที่เต็มฟังก์ชันมากขึ้นเนี่ยก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Edifier Connect ตัวนี้มานะครับเพื่อที่จะใช้งานร่วมกันกับหูฟังครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีสถานะบอกอย่างครบถ้วนเลยนะครับถ้าเกิดเราสวมใส่หูฟังอยู่เนี่ยก็จะได้ระดับแบตเตอรี่ของหูฟังแยกซ้ายขวามานะครับถ้าเกิดเราเอาหูฟังเนี่ยมาใส่ในกล่องชาร์จแบบนี้นะครับเราก็จะได้สถานะของกล่องชาร์จมาด้วยนะครับเพื่อที่จะบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของกล่องชาร์จเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับบอกตรงนี้ครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวผมสวมใส่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาตั้งค่ากันนะครับในแอปพลิเคชันนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับโหมดนี้จะเป็นโหมด normal นะครับหรือเหมือนกับเราสวมหูฟังที่ไม่ได้มี ANC นะครับแต่ไหนๆซื้อหูฟังที่มี ANC แบบนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็มีระดับให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างมากน้อยขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราไปอยู่จริงๆนะครับสมมุติว่าสถานการณ์โดยรอบเนี่ยมีเสียงรบกวนค่อนข้างมากค่อนข้างดังเลยนะครับอย่างเช่นอาจจะนั่งเครื่องบินอยู่บนรถไฟฟ้านะครับหรือว่าอยู่ในร้านกาแฟที่มีเสียงดังมากๆเนี่ยก็อาจจะเปิด High Noise Cancellation เลยนะครับแค่แตะตรงนี้ครับตรึ้ง ก็จะมีเสียงบอกในหูฟังว่ากำลังเข้าสู่โหมด High Noise Cancellation นะครับชัดเจนมากนะครับการเปลี่ยนจากโหมด normal มาที่นี่เนี่ยเสียงแอร์หรือว่าเสียงอะไรที่แบบตอนนี้อยู่ในห้องที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยถูกตัดไปค่อนข้างเฉียบขาดเลยนะครับทาง Edifier เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราเข้าสู่โหมด High Noise Cancellation เนี่ยเราสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้สูงสุดถึง สี่สิบสอง เดซิเบลซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับยังอยากได้เสียงรบกวนรอบข้างอยู่เบาๆนะครับก็สามารถที่จะเลือกเป็น low noise cancelling ได้นะครับก็จะยังพอได้ยินเสียงรอบๆอยู่บ้างอันเนี้ยเป็นกรณีที่เราอาจจะแบบต้องการรอฟังเสียงประกาศอะไรบางอย่างอยู่ให้แบบว่าพอได้ยินอยู่บ้างนะครับก็จะสามารถเข้าใช้โหมดนี้ได้หรือถ้าเกิดใครต้องการที่จะปล่อยเสียงข้างนอกนะครับนั่นก็คือสวมใส่หูฟังอยู่ด้วยแต่ว่าต้องการคุยกับคนอื่นรู้เรื่องด้วยเนี่ยก็ควรจะต้องเข้าสู่โหมดนี้นะครับเรียกว่า ambient sound ครับ ambient sound เนี่ยตัวหูฟังนะครับจะรับเสียงจากภายนอกเข้ามาแล้วก็จะมาขยายผ่านตัว driver ของหูฟังให้เราได้ยินชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับซึ่งโหมด Ambient Sound เนี่ยก็จะเหมาะมากนะครับถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องสวมใส่และต้องการที่จะได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองไม่ว่าจะใส่เดินอยู่ริมถนนก็ตามใส่ปั่นจักรยานอยู่ก็ตามนะครับตัวนี้ก็จะจำเป็นมากครับโดยที่หูฟังเขาก็จะฉลาดมากพอให้เราสามารถเลือกระดับของ Ambient Sound ที่ตัวหูฟังจะมาขยายให้เราฟังได้ด้วยนะครับก็คือ default เนี่ยจะเป็นระดับศูนย์นะครับเราสามารถเลือกขึ้นมาเป็นหนึ่ง สอง สาม ก็ได้หรือว่าติดลบหนึ่งติดลบสองติดลบสามก็ได้นะครับนอกจากหน้านี้นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนมานะครับเพื่อที่จะมาเข้าสู่โหมด Equalizer นะครับหรือว่า Sound Tuning นั่นเองครับ ผมชื่นชอบนะครับที่จะใช้โหมด Dynamic นะครับตัวนี้เนี่ยหูฟังหรือแอปพลิเคชันเนี่ยจะคำนวณให้เราเองนะครับว่าระดับ อี คิว เนี่ยที่เขาจะปรับมาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เป็นยังไงบ้างนะครับเราแค่ enjoy อย่างเดียวนะครับหรือถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องการปรับ Equalizer นะครับก็สามารถที่จะ customize ด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับได้อย่างละเอียดทีเดียวนะครับเราสามารถเลือกย่านเสียงที่เราต้องการนะครับจะปรับ gain เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับรวมถึงเลือก frequency ตรงนี้ได้อย่างละเอียดยิบเลยครับถัดมานะครับอันนี้เป็นโหมดที่สายเกมจะต้องชื่นชอบนะครับปกติแล้วเนี่ยปัญหาของหูฟังไร้สายแบบนี้เนี่ยก็คือมันจะมี delay อยู่เล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้ในการฟังเพลงหรือว่าดูหนังเนี่ยอาจจะหงุดหงิดไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้ในการเล่นเกมที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เสียงกับภาพเนี่ยจะต้องไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้เนี่ยหูฟังชุดนี้เนี่ยมีคำตอบให้เพราะว่าเขามี game mode โดยเฉพาะเลยที่เราสามารถเลือกเปิดได้ครับการเปิด game mode ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลด latency ลงนะครับนั่นก็คือเราจะได้ยินเสียงที่แทบจะ real time ไปพร้อมๆกับภาพที่เกิดขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับแลกมากับข้อเสีย สอง อย่างด้วยกันนะครับก็คือจะกินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับใน game mode กับคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับโหมดปกติครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีเมนูนะครับที่เราสามารถตั้งค่าการ tap หรือว่าการแตะหูฟังนะครับที่ทำได้อย่างละเอียดมากๆนะครับก็จะมี สอง อย่างที่เราสามารถตั้งได้นะครับก็คือ Double Tap หรือว่าแตะ สอง ครั้งให้ทำคำสั่งอะไรกับแตะ สาม ครั้งให้ทำคำสั่งอะไรนะครับก็มีหลายคำสั่งให้เราเลือกนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตั้งค่าไว้ที่การสลับโหมดมากกว่านะครับก็คือระหว่างโหมดตัดเสียงรบกวนกับโหมด Ambient นะครับตรงนี้ตั้งแยกได้เลยนะครับหูซ้ายแตะสองทีทำอะไรแตะสามทีทำอะไรหูขวาแตะสองทีทำอะไรแตะสามทีทำอะไรอย่างเช่นแบบเปลี่ยนเพลงหรือว่าไปเพลงก่อนหน้านะครับหรือว่าจะเปิดเรื่องของระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับซึ่งถ้าเกิดต่อกับ iPhone ก็เป็น Siri หรือว่าต่อกับ Android ก็จะเป็น Google Assistant นะครับเลือกปรับได้ตามลักษณะการใช้งานของแต่ละคนได้ผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ครับ สำหรับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับหูฟังแต่ละข้างเนี่ยถ้าเกิดชาร์จมาเต็มที่แล้วเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังอะไรก็ตามนะครับแบบไม่เปิด ANC เนี่ยจะได้ หก ชั่วโมงครับแต่ถ้าเกิดเปิด ANC เนี่ยจะได้ ห้า ชั่วโมงนะครับเมื่อหมดแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำมาใส่ในกล่องชาร์จตัวนี้นะครับเพื่อชาร์จเพิ่มเติมได้อีก สาม รอบด้วยกันนะครับถ้าเกิดกล่องชาร์จตัวนี้ถูกชาร์จมาเต็มเช่นเดียวกันนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดเราชาร์จชุดนี้มาเต็มที่เนี่ยจะฟังแบบไม่เปิด ANC นะครับได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเปิด ANC เนี่ยก็จะฟังได้ต่อเนื่องที่ ยี่สิบ ชั่วโมงครับก็ถือว่าอึดมากพอแหละครับที่จะใช้งานได้ไกลๆสักทริปหนึ่งนะครับอย่างเช่นนั่งเครื่องบินจากที่นี่ไปอเมริกา ยี่สิบ กว่าชั่วโมงเนี่ยใช้งานรอบเดียวได้โดยที่ไม่ต้องเสียบชาร์จเลยครับต่อมานะครับเรามา test คุณภาพของไมโครโฟนนะครับที่ได้มาจากหูฟังชุดนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะกด Record ครับ
และนี่นะครับก็คือคุณภาพของไมโครโฟนนะครับที่เราได้มาจากหูฟังนะครับของ Edifier Neobuds Pro นะครับถ้าเกิดเราใช้ในการสนทนานะครับคู่สนทนาของเรานะครับก็จะได้รับฟังเสียงคุณภาพประมาณนี้แหละครับ
โดยรวมแล้วผมถือว่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับกับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับเท่าที่ผมเจอเนี่ยก็คือตัวนี้มันไม่มีระบบ wear detection นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดเราฟังเพลงหรือว่าดูหนังอะไรอยู่เนี่ยแล้วเราถอดหูฟังออกจากหูเนี่ยมันจะไม่ได้หยุดเล่นเองโดยอัตโนมัตินะครับก็คือตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะไม่ได้รู้นะครับว่าเราถอดหูฟังออกจากหูแล้วนะครับเราจะต้องมากด pause เองนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเปลืองแบตเตอรี่ทั้งสองฝ่ายนะครับเสียงที่ปล่อยออกมาก็ยังคงเล่นอยู่กับหูฟังนะครับแม้ว่าเราจะถืออยู่ในมืออย่างนี้ก็ตามนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครซื้อไปครอบครองเนี่ยก็จะต้องรู้เรื่องนี้ไว้นะครับแล้วก็จะต้องคอยกด pause ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับหรือถ้าเกิดเรามาใส่กล่องแล้วก็ปิดฝากล่องเลยเนี่ยมันถึงจะ disconnect ตัวเองโดยอัตโนมัติครับก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่เราเจอแล้วรู้สึกว่าอืมจริงๆน่าจะให้มาถ้าให้มามันก็จะยอดเยี่ยมมากๆเลยครับใครสนใจนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บไซต์ของ สี่ สอง ห้า degree ดอท คอม ผมว่านี่คือหูฟังในช่วงราคาที่ครบเครื่องมากนะครับทั้งคุณภาพเสียง Hi-Res มี ANC เสียงไมค์ชัดแล้วก็มีแอปให้ครับน่าจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังเล็งแล้วว่าอยากได้หูฟังไร้สายสักตัวในระดับราคาที่ไม่แรงมากแต่ได้ความครบเครื่องลงตัวรอบด้านครับผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ